สวัสดีค่ะ ปิดตำนานเทวสถาน เศรษฐี nakharat นะคะ วันนี้เราจะมาปลูกบอนแดงใหม่นะคะ เราจะย้ายที่ปลูกใหม่ วันนี้เรากำลังจะย้ายบอนแดงที่ปลูกใหม่นะคะ ตอนนี้มีปัญหาบ้านรก มากเลยค่ะ ใครอยากได้บอนแดงนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ไปติดต่อที่เพจได้เลยนะคะ เพจชื่อว่าชื่อเพจนะคะ เป็นชื่อเพจ ปิดตำนานเทวสถานเศรษฐี nakharat นะคะ สามารถติดต่อไปได้เลยนะคะ ใครสนใจอยากได้บอนแดงนะคะ บ้านเรานี่โคตรรกมากเลย ไม่มีที่ปลูกแล้วนะคะ ใครสนใจติดต่อมาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมา สภาพดูบอนแดงอยู่ตรงไหน นะคะ เดี๋ยวกำลังจะพาไปดูนะคะ ตอนนี้เรากำลังมาถึงที่บอนแดงแล้วนะคะ ตรงนี้เราอยู่ตรงที่ข้างหน้านะคะ เดี๋ยวจะถ่ายภาพบอนแดงให้ดู ตรงนี้นะคะบอนแดงของเราอยู่ตรงนี้ เพราะว่าเราปลูกทิ้งนะคะ ก็เลยไม่ได้ปลูกไว้ ไม่ได้ดูแลเลย เดี๋ยวตรงนี้ก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ อันนี้บอนแดงของเรานะคะ ตอนนี้มันถูกขยายออกไป ไม่สามารถเก็บได้ ใครสนใจอยากได้นะคะบอนแดงเรามีพร้อมขาย ส่งบริการนะคะ ก็ใครสนใจวันนี้ก็เรากำลังจะปลูกที่ย้ายใหม่นะคะ ตรงนี้เราจะปลูกตรงนี้นะคะนี่บอนแดงของเรา เดี๋ยวเราจะปลูกตรงนี้นะคะ แต่ว่าพื้นที่เดี๋ยวเราจะถากหญ้าออก ขอเวลาสักครู่นะคะ
ปลูกปลูกให้เป็นสวยๆนะคะ
และลูกค้าสนใจอยากได้บอนแดงนะคะ เราพร้อมปลูกขายภายในเดือนหน้า อีกไม่กี่เดือนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะได้เตรียมปลูกนะคะ วันนี้ก็ใครสนใจสามารถติดต่อไปได้ที่เพจนะคะเพจตำนานเทวสถานเศรษฐีนาคราชนะคะ ถ้าใครอยากได้สนใจสั่งซื้อได้นะคะ พร้อมเราจะปลูกบอนแดงขาย ภายในปีหน้านะคะ แต่วันนี้ขอเวลาเตรียมกระถางต้นไม้นะคะ นี้เราจะพามาชมดูต้นไม้บอนแดงนะคะ